หากท่านรู้ว่าตัวท่านเป็นคนดีทำดีตลอดแต่คนอื่นๆต่างหากมาทำไม่ดีหรือทำให้ท่านหงุดหงิดตลอดเวลาท่านก็แก้ไขได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าแก้อย่างไรนะ เอาไว้ทีหลัง หรือท่านอยู่ตัวคนเดียวแต่เงินไม่ค่อยพอใช้ ท่านใช้จ่ายเกินตัวนะสิ หรือคนอื่นมายืมไปทำให้ท่านเดือดร้อนก็แก้ได้ครับ ทีนี้คนรอบข้างบ้างล่ะ หากลูกท่านใช้เงินเก่งกินเก่งเอาแต่ใจตัว หรือเมียขี้บ่นขี้น้อยใจหรือผัวชอบดูเด่าพูดคำก็ตะคอกที หรือใครคนใดคนหนึ่งชอบเล่นการพนัน อย่างนี้ก็แก้ได้ครับ ทีนี้ภายในบ้านท่านละท่านรู้ข้อ1และ2แล้วทีนี้ข้อ3ดูเหมือนง่ายแต่ยากนะ เช่นท่านเป็นคนชอบสะอาดเก็บกวาดบ้านเป็นประจำเห็นอะไรรกหูรกตาก็เก็บกวาดให้เรียบร้อย แต่คนอื่นชอบทำสกปรกอยู่เรื่อยเลยเป็นเรื่องที่ท่านไม่ชอบเลยแบบนี้ก็แก้ได้ครับเอาไว้แก้ทีเดียวนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายค้าขายเอาเปรียบชาวบ้าน เป็นคนไม่ดีเป็นคนพาล พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าอย่าไปสอนคนพวกนี้ คนพวกนี้สอนไม่ได้ดีเขารู้ไปก็นำไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีก ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับ เช่นหากคนไม่ดีรู้เรื่องตำราฮวงจุ้ย คนพวกนี้ก็นำตำรานี้ไปทำนายทายทักคนอื่นๆที่ตกทุกข์อยู่ให้ได้รับความเดือดร้อนอีก ต้องเสียเงินอีกให้กับคนพวกนี้ ผมจะบอกให้ตำราทำดีให้ได้ดีหรือตำราทำคนให้เป็นคนดีนั้นเขาไม่คิดเงินกันหรอกครับ คนดีทำอะไรแล้วจะไม่กลัวอดตายครับแต่มีวิธีทำนะเอาไว้จะบอกทีหลัง ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับตัวท่านและสิ่งรอบตัวท่านรวมทั้งบ้านท่านให้ฟังแล้ว ทีนี้มาดูและมารู้จักกับสิ่งลึกลับที่ท่านไม่รู้แต่ท่านกลัวกันบ้างครับเช่นผี พอพูดเรื่องผีท่านก็กลัว ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าผีนั้นท่านบอกเขาให้เขาทำดีนั้นง่ายกว่าท่านบอกคนชั่วให้ทำดีอีกครับ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าผีที่ท่านคิดว่าชั่วร้ายที่สุดในโลกนี้นั้นไม่ว่าจะชาติใดศาสนาใด เขากลัวอะไรมากที่สุดครับ ผมจะบอกให้กลัวคนดีครับ ผีร้ายทำอะไรคนดีไม่ได้หรอกครับ แล้วถ้าผีในบ้านท่านล่ะครับ เช่นผีปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษ ผีเจ้าที่หรือพระภูมิพวกนี้เป็นผีดีครับ เขาคอยคุ้มครองพวกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ เขาเป็นห่วงพวกท่านบางบ้านไม่มีผีพวกนี้ก็ยังไปเชิญเขามาอยู่ เอาเขามาอยู่แล้วก็เลี้ยงเขาไม่ดีบางทีก็ไม่ให้ความเคารพเขาเขาก็โมโหเอาแกล้งเอาบ้างก็มี แล้วผีรอบๆบ้านท่านละหรือผีบ้านคนอื่นละ หากท่านไปนินทาชาวบ้านไว้มากหรือไปทำให้คนข้างๆบ้านท่านเดือดร้อนอะไรไว้ ผีที่คอยคุ้มครองบ้านนั้นอยู่ก็จ้องเอาเรื่องท่านอยู่แหละครับ ท่านดวงตกวันไหนผีพวกนี้ก็จะมาเยี่ยมท่านแหละครับ ทีนี้ก็ผีบ้านท่านกับผีบ้านคนอื่นทะเลาะกันแหละครับ ท่านก็จะเดือดร้อนแหละ คนที่ชอบทำคนอื่นเดือดร้อน หากคนที่เขาเดือดร้อนมีผีคอยคุ้มครองอยู่ท่านก็ต้องระวังแหละครับ ท่านไปเอาเปรียบเขาไว้บาทหนึ่ง เวลาท่านโดนคนอื่นเอาเปรียบท่านจะเสีย100กับ1 บาทเลยทีเดียว คือ100 เท่าครับ บางบ้านผมเข้าไปผีปู่ย่าปรากฏตัวให้ผมเห็น ผมถามว่าทำไมไม่ไปเกิดล่ะ เขาบอกว่าเป็นห่วงหลานมันยังเล็กอยู่แม่มันก็เอาแต่เล่นไพ่พ่อมันก็เอาแต่กินเหล้า กลัวหลานจะเป็นอย่างพ่อแม่ของมัน เห็นไหมครับผีท่านไม่คุ้มครองคนไม่ดีหรอกครับ เอาไว้ผมจะบอกวิธีการดูผีในบ้านท่านให้นะครับ ผมกลัวว่าท่านจะกลัวเกินไป วันก่อนผมเผลอไปเล่าให้ท่านนอนคุยกับผีให้ท่านรู้ เดี๋ยวท่านนอนไม่หลับอีก เรื่องผีนี้ก็มีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวเอาไว้แก้ทีเดียวนะครับ มาดูเรื่องวัตถุอาถรรพ์กันบ้างครับ และต้องดูว่ามันเกิดอาถรรพ์ขึ้นมาได้อย่างไร มันมีอาถรรพ์ด้วยตัวมันเองหรือมีใครทำให้มันเกิดอาถรรพ์หรืออำนาจขึ้นมา วัตถุที่มีอาถรรพ์หรือมีอำนาจในตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องมีใครไปปลุกไปเสก หรือไปทำให้มันเกิดอาถรรพ์หรืออำนาจขึ้น ก็มีพวกอัญมณีต่างๆครับ ของพวกนี้มีดีมาตั้งแต่เกิดครับ ส่วนจะเป็นอาถรรพ์หรืออำนาจอะไรนั้น ถ้าจะให้อธิบายคงใช้เวลาเป็นปีครับ ส่วนพวกเทวรูปและรูปเคารพต่างๆพวกนี้จะมีอาถรรพ์ในตัวเองเหมือนกันครับ ตามรูปที่ช่างทำขึ้นมา เมื่อช่างทำเสร็จหรือปั้นเสร็จก็มีอาถรรพ์เกิดขึ้นแล้วครับ ส่วนอาถรรพ์ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นรูปอะไร ยิ่งช่างที่ทำเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมด้วยแล้ว ยิ่งมีอำนาจมาก แล้วแต่ว่าคนที่ทำนั้นทำขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ใด เช่นปั้นรูปพระพุทธรูปขึ้นมาเพื่อบูชา เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจให้ทำความดี นี่ก็มีอำนาจความดีมีพระพุทธคุณเกิดขึ้นแล้ว หากท่านทำตุ๊กตาผ้าเป็นรูปเด็กน่ารักขึ้นมา เพื่อจะเอาไว้โชว์ให้ดูน่ารัก เมื่อท่านทำเสร็จเรียบร้อยตั้งไว้ที่ห้องรับแขก ใครมาหาท่านมาเห็นเข้าก็ต้องบอกว่าน่ารักดีสวยดีและนี่ก็คืออำนาจหรืออาถรรพ์แห่งความสวยงามความรักที่ดึงดูดใจผู้คน จริงไหมครับ ส่วนก้อนหินก้อนกรวดหรือท่อนไม้นั้นเป็นวัตถุที่พวกวิญญาณต่างๆชอบเข้าไปจับจองอยู่กัน หากเป็นต้นไม้ก็จะเป็นวิญญาณที่สูงกว่าพวกแรก จะกึ่งเทวดากึ่งผีครับ แล้วถ้าเป็นวัตถุอาวุธต่างๆและเช่นปืนใหญ่หอกดาบหรือแม้แต่มีดที่ท่านใช้ทำครัว ท่านก็ไม่อยากให้ใครเอาสิ่งของพวกนี้มาชี้หน้าท่านหรือหันด้านที่มีคมเข้ามาหาท่านใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันมีอาถรรพ์ ยิ่งมีวิญญาณคนตายสิงอยู่ในอาวุธพวกนี้ด้วยแล้ว ท่านก็ขนลุกไปทั้งตัวทีเดียวครับ แล้วสิ่งที่มีอาถรรพ์และมีอำนาจสามารถสะกดใจผู้คน เมื่อเห็นปุ๊บก็ต้องหยุดคิดปั๊บเลยท่านรู้ไหมว่าเป็นอะไร ผมจะบอกให้ตัวหนังสือกับตัวเลขที่ท่านกำลังอ่านอยู่นี้แหละครับ ท่านสามารถปลุกเสกให้ขลังและมีอำนาจในตัวมันเองแล้วแต่ความประสงค์ของท่านเลยแหละครับ ท่านเขียนดีก็ได้ดีท่านเขียนไม่ดีหรือไปว่าใครเข้าความไม่ดีก็จะมาหาท่านทันทีเลยจริงไหมครับ แต่วิธีเขียนเดี๋ยวผมจะบอกทีเดียวนะ ผมอธิบายกว้างๆเพื่อให้ท่านมองภาพรวมของทั้งหมดออก หากท่านจะยึดตามตำราฮวงจุ้ยเลยนั้นโอ้โหยากมากๆเลยครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังเรื่องบ้านอีกก็แล้วกัน ผมอยากถามท่านว่าทุกวันนี้เขาสร้างบ้านหรือสร้างศาลพระภูมิให้ท่านอยู่กันแน่ครับ บ้านขนาดที่ดิน 16 ตารางวานี้ถือว่าเล็กสุดแล้ว แต่ห้องนอนเขาสร้างไว้ขนาด 3 คูณ 3 เมตรเองซึ่งไม่ถูกต้อง เวลาท่านเข้าไปอยู่ท่านก็รู้สึกอึดอัดอีก ต้องทุบต้องรื้อขยายให้ใหญ่อีกมีการต่อเติมเสียเงินอีก ตอนซื้อก็เสียเงินไปครั้งหนึ่งแล้ว พอเข้าอยู่ได้ไม่นานก็เสียเงินอีก ว้านี่ถือว่าฮวงจุ้ยไม่ดีตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว ผมจะบอกท่านให้ครับ ในต่างประเทศบางประเทศเขาไม่ยอมให้ประชาชนเขาเป็นหนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกหรอกครับ จะสร้างหมู่บ้านต้องมีคนซื้อครบทุกหลัง ไม่มีการปล่อยให้ทิ้งร้าง ต้องมีคนเข้าอยู่ เวลาเข้าไปอยู่เฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่เครื่องครัว ชุดรับแขกห้องนอนเตียงผ้าห่มมีให้หมดครับ การกู้เงินเป็นหนี้ทีเดียวครับ ไม่ต้องมาต่อเติมอะไรอีก แม้แต่การปลูกต้นไม้เขาก็จะกำหนดไว้แล้วว่า เจ้าของบ้านจะปลูกต้นไม้อะไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้บ้านหลังอื่นเขาเดือดร้อน เห็นไหมครับบ้านเมืองในยุโรปเขาจึงเป็นระเบียบและสวยงาม ที่ทิ้งขยะก็ต้องอยู่แต่ในบ้านไม่ใช่ไปอยู่นอกบ้าน หรือหน้าบ้านหรือหน้าปากซอย ภายในหมู่บ้านจะมีที่สำหรับทิ้งขยะไว้ให้ เรื่องที่ทิ้งขยะนี้ผมชอบใจที่ประเทศเยอรมันเมืองมิวนิกมากครับ ไม่รู้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครของเราทำไมไม่ส่งคนไปดูบ้าง ตามหมู่บ้านหรือตึกแถวเขาจะทำที่เอาไว้ให้รถขยะมาจอดเอาถังขยะไป ท่านเคยเห็นรถน้ำมันไหมครับถังแบบนั้นแหละครับ เขาเอาไปวางไว้แล้วทำเป็น3ช่องสำหรับใส่ขยะแต่ละชนิด เช่นขวดแก้วก็ช่องที่1ขยะแห้งก็ช่องที่2ขยะเปียกก็ช่องที่3มีฝาเลื่อนปิดเปิดอย่างดีเลยครับไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเหมือนบ้านเรา แล้วมีวิดีโอวงจรปิดเอาไว้ตรวจดูเวลามีคนมาทิ้งขยะจะเห็นหมดเลย หากใครไม่แยกขยะก่อนทิ้งก็จะมีความผิด ใครมาทิ้งอะไรแยกขยะให้หรือไม่แยก เวลาถังขยะเต็มเขาก็จะรู้เขาก็เอารถวิ่งมาเปลี่ยนถังให้ หากเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆก็มีถึง3หรือ4จุดจะไม่มีมากกว่านี้ครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านในประเทศไทยหรือครับ เช่นในหมู่บ้านผมที่ผมอยู่นี้มีอยู่20กว่าซอยก็มีถังขยะอยู่หน้าปากซอยทุกซอยเลยครับ หากถังขยะอยู่ใกล้ร้านค้าก็เต็มทุกวันเลยครับ มีหมาไปตะกุยเรี่ยราดทุกวันเลย บางบ้านตัดกิ่งไม้ใหญ่ในบ้านก็มาสุมไว้ที่ถังขยะ บางทีก็หลายวันกว่าจะมีรถมาเอาไป โอ้แย่ บางบ้านเห็นแก่ตัวต่อเติมบ้านเต็มทางเท้าหรือเอาหลังคายื่นออกมาจนดูน่าเกลียด คนพวกนี้ผมไม่ไปยุ่งด้วยเลย บางทีผมเห็นหมู่บ้านใหญ่ๆมีแต่คนรวยๆอยู่ แต่ปลูกต้นไม้ใบไม้ปลิวไปทั่วเดือดร้อนชาวบ้านเขาหมด ไปอุดตามท่อน้ำบนหลังคาบ้างปลิวไปหน้าบ้านคนอื่นบ้าง แถมบางบ้านเลี้ยงสัตว์ก็ปล่อยให้ไปทำสกปรกไว้ทั่วหมด บางทีก็หน้าบ้านคนอื่นบางทีก็สนามเด็กเล่นว้าไม่อยากพูดแล้ว หากยังเป็นแบบนี้อยู่ท่านก็อยู่แต่ในบ้านเถอะครับ อย่าไปยุ่งกับคนพวกนั้นเลย หากมีเงินมากก็ไปหาที่อยู่ใหม่เถอะครับ